เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงครับ
เออเดี๋ยวเฮาเบิ่งอีกทีหนึงว่ามันสิเป็นจังไดครับ ออกมาหน้าตาเฮามันน่ากินบ่ได้นี่เชฟเฮาแหมเชฟ อันนี้เป็นหนู หนูนาครับ
หนูนาบ้าน หนูนาบ้านเฮานะ
หนูนาบ้านเฮาครับอยู่ดำ
ใส่บ่วงได้
อยู่ดำไรน้ำนาเนาะ
อืม
อันนี้หากินแบบอีสานอีสานนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง การเพิ่นคั่ว หนูวิธีเฮ็ด
อันนี้สูตรมักสูตรมักอย่างนู้นนะครับมือเด้อ
อันนี้เป็นไส้ยังไงครับเนี่ยบัด
มี ตะไคร้กระเทียม แล้วก็พริกไทย ง่ายๆบ้านๆแม่นครับ
อ๋อ อันนี้คือสูตรมักย่างกันป่ะครับ
ไหน
อืมนี่แม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ
ง่ายๆบ้านๆ
สวัสดีครับเมื่อนี้มาพบกับ ช่องบ้านนาอีสานนะครับเมื่อเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง เขาเจ้าย่างหนูเนาะเขาเจ้าได้หนูมาเป็นหนูนานะพี่น้อง หนูนาที่หากินน้ำ บ้านบ้านๆนี่นะครับ แถวบ้านนอกเฮา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งการ คั่วหนูเด้อครับพี่น้องไปไปเบิ่งกัน สวัสดีครับ เมื่อนี้มาเบิ่งเมนู ขั่วหนู อันนี้เป็นหนู หนูนาครับ
หนูนาบ้าน หนูนาบ้านเฮานะ
หนูนาบ้านเฮาครับอยู่ดำ
ใส่บ่วงได้
อยู่ดำไรน้ำนาเนาะ
อืม
อันนี้หากินแบบอีสานอีสานนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง การเพิ่นคั่ว หนูวิธีเฮ็ด หนูนี่นะครับมันแม่นแมวเด้อมันตัวใหญ่เด้ <laughs> ตัวใหญ่เติบอยู่แม่หนูก็เลย อาจจะว่าเป็นแมวบ่แม่นเด้อครับ นี่ครับเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเนาะ
โอ้ตับใหญ่เลยตัวนี้
ถึงไหมแม่มันงามเลย
อืมงามครับ
เอาอยู่ว่าตัวนี้
อืมแล้วแต่เด้
เอาวะ
เอาออกออกรถ
จะทางมันกุย
อืม
กุยกุยน้ำข้างในนะ
แม่นบ่
แม่น กุยน้ำข้างใน
ที่มันกุยมันบ่นี่
มันกินหญ้าเด้
แม่น
อ๋อ
อืมกินหญ้ากินหยังกะซัง
มันบ่
กุยน้ำข้างใน
คือจะว่าจะว่าเพิ่นเอาถิ่มเบิดเนาะ นี่เพิ่นเอาถิ่มเด้อครับพี่น้องโอ้เนี่ย
เอาบ่ตับ
คนกินก็กินนะแต่
ตับตับใหญ่เลยตับ
ทางนี้บ่กินนะแม่น
ทำไง
อืม
ก็สิหนูตัวนี้ก็สิบ่กินเหล้าดอก
อืมตับหวานตับหวาน
<laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งเออ เฮ็ดออกมาเนื้อขาวเลย
แข่ง แข่งกันกับบ่าวเฒ่า
อืมปลาเท้า
บ่าวเฒ่าก็อยู่อันนี้
นี่คือซื้อไง
<laughs> อันนี้พี่น้อง เนื้อขาวเป็นเลย
บ่ได้เกินนะพี่น้องเลยเด้อ
อืม
สดสดร้อน <laughs> อาทิตย์ร้อน
อืม โอ้ยเสียดายอยู่
อื
เอามามามา
มของคนหัวกันของคนมาก
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันคักได้หมูยำเนี่ย มึง
เอามา บ่นะ
หนูนา
มาอีกเนี่ย
เอา
เฮ้ยไงเฮ้ยสรุปแล้ว ว่า
ปิ้งปิ้งปิ้งสอง หนูย่างนะครับมือ
อืม
หนูย่างหนูย่าง
เพิ่นสิเฮ็ดสองเมนูคือ
หนูย่างออม
ออมออมหนูออมหนึ่งออมตัวหนึ่งนะครับหรือย่างสองตัวเนอะ
ออมหนึ่ง
ตอนนี้เอาไว้ออม
เดี๋ยวเฮามาถาเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ด หยังเสร็จแล้วเบิดเนาะ
ฟังล่าง แล้ววันนี้ก็
เฮ็ดเป็นอาหารเบิดเลย นี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งโอ้ยคุณ ห้ามครับ อ้าวเออ
ใสๆสวยๆเลย
ห้ามครับเออ
เออ
นะจะเทศจะนะ คุณนะครับพี่น้องเออ
อืม
คักคัก อ่ะครับเรียบร้อย
ซับปรุงครับในสูตรมักสูตรมักย่างหนูนะครับมือเด้อ
อันนี้เป็นไส้ยังไงครับเนี่ยบัด
มี ตะไคร้กระเทียม แล้วก็พริกไทย ง่ายๆบ้านๆแม่นครับ
อ๋ออันนี้คือสูตรมักย่างกันป่ะครับ
ไหน
อืมนี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ
ง่ายๆบ้านๆ
มึงใส่
สีสันอันนี้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนที่เฮาย่างแล้วเนาะ การ
มึงใส่ให้
หมูหนูมันสุกแล้วนี่มันจะเป็นสีสันอย่างไรเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮาใส่
เดี๋ยวกูไปหับ
เครื่องอันนี้อีกกัน
มึงมายากไร
มีอย่างแน่บ่นี่ น้ำมันน้ำบ่
แม่นเพิ่มเพิ่มความกรอบครับ
ได้ละ
อ๋อเพิ่นใส่น้ำมันน้ำเด้อครับอันนี้เป็นสูตรที่เฮาบ่ฮู้เนาะมันมักธรรมดาเด้
เพิ่มความกรอบหน่อยนึง
นี่ มันพืชเด้พี่น้องใส่เทใส่ อืม
เริ่มได้ป่ะนี่มักได้ป่ะนี่
อืม
ง่ายๆบ้านๆ
มักใส่เครื่องดีๆการหมักหนูพี่น้อง เบิ่งอรสนี่ ตะไคร้พริกไทย มันพืชครับเนี่ย เพิ่นก็มักให้มันเข้ากันกับหนูแล้วเราเอาไปย่างอีกที่หนึ่ง อันนี้มันสิดับกลิ่นเลยเนาะไอ้บาดเนาะ
แม่นรับกินเลย
ดับกลิ่นข้าวหนูแม่นบ่
มันมีกินข้าวกินอย่างเลย
บ่มีบ่มีเลยเนาะ
ลองเบิ่ง
อืมอันนี้เป็นวิธี แล้วแต่คนมักเด้อครับ เขาสิใส่หยังแหน่ก็แล้วแต่เพิ่น
แค่ วิธีการ
ยิ่งซื้อคนเราต้องคนหน่อยหน่อยเด้อ
อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงครับ
เออเดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกทีหนึงว่ามันสิเป็นจังไดครับออกมาหน้าตาเฮามันน่ากินปานใดนี่เชฟเฮา แหม เชฟ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้กันส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ เอ่อ ฝากช่องบ้านนาอีสานนำแหน่ ฝากกดติดตามกดแชร์นะพี่น้อง ให้ผมเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาเด้อครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับ